ด่วน ฟังกันชัดๆเลยครับ เขมรอกหักอีกแล้ว เมื่อครม.ไฟเขียว เสนอชุดไทยและมวยไทย ต่อคิวยูเนสโกขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้ รับฟังรายละเอียดใน EP นี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยครับ ก็ทำเอาเขมรอิจฉาตาร้อนกันอีกแล้วครับ เมื่อทางครม.นะครับเห็นชอบให้เสนอชุดไทยและมวยไทย ต่อคิวเป็นมรดกโลกวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้ของมนุษยชาติ มีการเปิดเผยว่านะครับทางครม.นั้นได้เห็นชอบตามที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้เสนอรายชื่อมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย 2 รายการนะครับคือชุดไทยและมวยไทย ที่ทุกคนต่างก็รอคอยนะครับว่าทำไมชุดไทยและมวยไทยไม่ขึ้นมรดกโลกสักที ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ อยากให้ใจเย็นๆครับ ยังไงได้ขึ้นแน่นอนครับ อีกไม่กี่ปี 2 ปีนี่แหละ โดยได้มีการนำเสนอเอกสารข้อมูลประกอบการพิจารณานะครับ ให้ส่งทางสำนักเลขาธิการ คณะกรรมการแห่งชาติ ว่าด้วยการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่ายูเนสโกของประเทศไทย มีการยื่นนะครับเพื่อให้เข้าสู่ลำดับในการพิจารณาต่อรายการต้มยำกุ้ง และเคบาย่านะครับ ซึ่งยูเนสโกก็ได้บรรจุเข้าวาระที่ประชุมของคณะกรรมการ ระหว่างรัฐบาลแล้วนะครับ ณ สหรัฐปารากวัย และต่อด้วยรายการผ้าขาวม้า ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้ยื่นเอกสาร ขอขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกไว้ เมื่อเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมา และยังกล่าวเพิ่มอีกนะครับว่าความสำคัญและสาระของมรดกทั้งสองรายการนี้ รายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ทั้งชุดไทย คือความรู้งานช่างฝีมือ และแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติ ชุดไทยนั้นเป็นเครื่องแต่งกายที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ได้รับการพัฒนามาอย่างยาวนาน และพบหลักฐานว่ามีการนุ่งผ้าห่มมากกว่า 1,400 ปี ตั้งแต่สมัยทวารวดี อยุธยาจนมาถึงปัจจุบัน ภาพการแต่งกายจึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บอกเล่าให้คนรุ่นหลัง และให้ช่วยกันสืบทอด ย้อนกลับไปนะครับในปี 2503 ชุดไทยนั้นก็ได้รับการพัฒนารูปแบบต่างๆอยู่หลายครั้ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ศึกษาวิวัฒนาการรูปแบบการแต่งกายของสตรีไทย และทรงสร้างสรรค์ชุดไทยขึ้นมาทั้งหมด 8 แบบ ที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยแหละครับ แต่ละชุดก็สวยงามกันทั้งนั้นเลย ส่วนของสุภาพบุรุษนะครับหรือว่าผู้ชายจะมีอยู่ 3 แบบ คนไทยทุกภาคมักจะสวมใส่ชุดไทยในวาระโอกาสต่างๆนะครับและเมื่อมีโอกาสสำคัญในชีวิตทั้งงานรัฐพิธีงานพิธีการทางศาสนาถือเป็นแนวปฏิบัติทางสังคมและยังเป็นกระบวนการผลิตของช่างฝีมือไทยทั้งในเรื่องของการถักทอที่ใช้เป็นวัตถุดิบและงานช่างตัดเย็บนะครับตลอดจนการปักประดับลวดลายบนผืนผ้าอีกด้วย เห็นได้จากภาพนะครับแต่ละชุดนั้นสวยมากๆครับทั้งชุดของผู้ชายผู้หญิง มีความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยจริงๆไม่มีใครจะสามารถก๊อปปี้หรือว่าเลียนแบบได้อย่างแน่นอนนะครับต่อให้ตั้งใจเลียนแบบรูปร่างทรงชุดนะครับก็ยังไงยังไงก็สู้ของแท้ไม่ได้อยู่ดี ของไทยนะครับทำจากผ้าไหมเนื้อผ้านั้นดีมากๆนะครับดีกว่าของก๊อปที่ทำจากใยสังเคราะห์ สำหรับเรื่องของมวยไทยนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ของไทยและเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาไม่ต่ำกว่า300ปีนะครับปรากฏหลักฐานในจดหมายเหตุว่าด้วยราชอาณาจักรสยามซึ่งมีการบันทึกโดยซีมงเดลาลูแบร์ มวยไทยนั้นเป็นวิชาต่อสู้ปกป้องตัวเอง ด้วยมือเปล่าๆนะครับในระยะที่ประชิดใกล้ตัว และเป็นศาสตร์ศิลปะที่ก่อกำเนิดมาจากภูมิปัญญาของคนไทยที่ต้องการต่อสู้กับภัยธรรมชาติสัตว์ป่ามนุษย์และภัยจากสงครามการฝึกฝนวิชามวยไทยนะครับมีตั้งแต่ครอบครัวชุมชนจนถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อไว้ในการปกป้องต่อสู้ป้องกันตนเองและป้องกันประเทศในสมัยอดีต และปีที่แล้วนะครับทางกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียนะครับก็ได้นำมวยไทยของไทยนี่แหละครับนำไปบรรจุให้กับทหารของซาอุดิอาระเบียได้ฝึกซ้อมมวยไทยเหมือนกับไทยนะครับและยังนำมวยไทยเนี่ยครับเข้าไปให้กับราชวงศ์ทุกๆคนนะครับได้ฝึกซ้อมมวยไทยเพื่อเป็นศิลปะการป้องกันตัวและเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นที่น่ายินดีมากๆนะครับสำหรับบรรพบุรุษชาวไทยที่มีการนำศิลปะมวยไทยสร้างสรรค์ขึ้นมาจนทำให้มวยไทยของเรานั้นโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ และเอกลักษณ์โดดเด่นของมวยไทยครับคือการใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายในการปกป้องป้องกันซึ่งครูบาอาจารย์นะครับก็ได้คิดค้นกลวิธีในการฝึกจากการเลียนแบบท่าทางของสัตว์จากการสังเกตธรรมชาติและวรรณคดีนะครับรวมถึงวิถีชีวิตตามบริบทท้องถิ่นในแต่ละภูมิภาคประยุกต์ให้เข้ากับท่ามวยเป็นท่าต่างๆและก็ยังมีพิธีกรรมนะครับการมอบตัวเป็นศิษย์การขึ้นครูและการครอบครูการแสดงความกตัญญูต่อครูอาจารย์และผู้ที่มีพระคุณเห็นด้วยจากการรำไหว้ครูมวยไทยก่อนการขึ้นชกทุกครั้งนะครับ ปัจจุบันนั้นมวยไทยก็เป็นกีฬาประจำชาติของไทย เป็นกีฬาอาชีพนะครับ สามารถสร้างอาชีพให้กับเยาวชนไทยและก็คนไทยอย่างมากมาย มีการจัดการเรียนการสอนมวยไทยในสถาบันการศึกษาหลายแห่ง มวยไทยนั้นจึงถือเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ที่ต้องมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน ขณะเดียวกันนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาล จากผลประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับ ว่าครม.นั้นเห็นชอบเอกสารรายงาน เพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ต่อองค์การยูเนสโก ตามที่กระทรวงวัฒนธรรมเสนอไป 2 รายการนะครับ ก็คือชุดไทย ความรู้งานช่างฝีมือ และแนวทางปฏิบัติการแต่งกายชุดประจำชาติไทย และมวยไทย และก็เห็นชอบให้อธิการบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริม และรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ลงนามในเอกสารนำเสนอรายการชุดไทย และเอกสารนำเสนอรายการมวยไทย ในฐานะตัวแทนของประเทศไทย เพื่อเสนอขึ้นทะเบียน เนื่องจากชุดไทยและมวยไทยนะครับ มีคุณค่าและความสำคัญในฐานะมรดกทางวัฒนธรรม ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ส่งเสริมเพื่อต่อยอด และสะท้อนอัตลักษณ์ ภูมิปัญญาชาวไทยได้อย่างชัดเจนนะครับ และการแต่งกายของคนไทย ก็แสดงถึงคุณค่าของงานฝีมือของช่างไทย ลวดลายบนผืนผ้า เทคนิคการทอ และการออกแบบการตัดเย็บนะครับ และมีเครื่องประดับที่งดงาม ส่วนมวยไทยนั้นก็ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่สืบทอดมาไม่ต่ำกว่า 300 ปีของคนไทยในอดีต สามารถฝึกฝนและปฏิบัติได้จริงในแง่ของศิลปะการป้องกันตัว และการออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกาย ดังนั้นการเสนอชุดไทยและมวยไทยจะช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย ให้เห็นคุณค่าความสำคัญของมรดกวัฒนธรรม และกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งการส่งเสริมให้ชุมชน และผู้ประกอบการนำวัตถุดิบทางวัฒนธรรมของไทยที่มีอยู่นั้นไปต่อยอด เพื่อสามารถเพิ่มมูลค่าให้เกิดการกระจายรายได้ไปสู่ภูมิภาค ไปสู่ท้องถิ่น ชุมชนของสังคมไทย ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ไปอย่างยั่งยืน ทั้งนี้นะครับ ประเทศไทยก็ยังเคยเสนอรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับ ทั้ง 7 รายการ ก็ได้รับขึ้นทะเบียนแล้ว 4 รายการนะครับ ได้แก่โขน นวดไทย โนรา และสงกรานต์ในประเทศไทย ส่วน 3 รายการที่เหลือนะครับ ก็ได้แก่ต้มยำกุ้ง ผ้าขาวม้า และเคบายานะครับ ก็อยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาของยูเนสโก รับรองว่ามีโอกาสสูงมากๆนะครับถ้ามีการนำเสนอต่อคิวขึ้นยูเนสโกแล้วมีโอกาสสูงครับที่ยูเนสโกนั้นจะประกาศให้รายการต่างๆที่ไทยนำเสนอขึ้นไปเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ไม่สามารถจับต้องได้นะครับยังไงยังไงนะครับปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับคนไทยของเราต้องได้เฮกันอีกครั้งอย่างแน่นอนครับกับความภูมิใจของบรรพบุรุษของไทยและความภูมิใจของคนไทยในปัจจุบันนะครับที่บรรพบุรุษทิ้งมรดกภูมิปัญญาให้กับคนรุ่นหลังในปัจจุบันให้โด่งดังไปทั่วโลก เอาละครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้แล้วครับหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการแปลคอมเมนต์และเรื่องราวดีๆใหม่ๆใน EP ต่อไปครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ